สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องปากกาของ Monblanc นะครับ เป็นภาษาเยอรมนีนะครับ ส่วนคนไทยจะเรียกว่า Monblanc นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมอร์ซุดนะครับ ตัวรุ่นที่เป็นเอ่อ เอฟ พี นะครับ ผมจะให้ดูนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูหัวก่อนอ่านี่ รุ่นนี้หัวจะเป็น special ครับ เป็นรุ่นทองคำเห็นไหมครับ เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ถ้ามองซูมดีๆนะครับ จะเห็นครับว่า เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มีรุ่นไซส์เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ผมจะให้ดูว่าความสวยงามผมเป็นไงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแบบหมุนนะครับ นี่หมุนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งออกมาจากห้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถแกะสลักชื่อได้นะครับ ต้องผ่านทางห้างเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ เครื่องเลเซอร์เลเซอร์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นี่หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมุมให้ดูก่อนแล้วกันว่าลักษณะเป็นไงนะครับ ผมหมุนช้าให้ดูแล้วกัน นี่คือลักษณะของ Monblanc แท้นะครับ ปากกา Monblanc แท้ออกห้างเลยนะครับ นี่เรามาดูส่วนหัวนะครับชัดเจน ผมใช้หมุนช้าๆนะครับ อ่า นี่ตรงนี้ก็เป็นรอยนิดหนึ่งผมใช้ผ้าเช็ดแป๊บนึงก่อน อ่า นี่ นี่เห็นไหมครับ ใช้ผ้าเช็ดรอยมือปุ๊บก็จะใสเกลี้ยงเลย เออ นี่หัวนะครับ เอกลักษณ์ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Monblanc นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหัวก็จะมีนี่เห็นไหมครับ อ่า ลักษณะเอกลักษณ์ตลอดกาลนะครับ แล้วตัวนี้เป็นปากกา ด้านนี้ก็จะเป็นตัวนี้หัว F นะ เออ ผมลืมบอกไว้ เอฟ พี ตัวนี้เป็นหัว F นะครับ ชัดเจนนะครับว่าหัว F ส่วนมากนะครับก็ใช้หัว F นะครับ นะครับ อ่า แล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ท่านนะครับ ที่ชอบใช้ไปนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็ ส่วนมากฐานก็ส่วนมากคนไทยก็หัว F กันนะครับ ผมปรับมุมปรับแสงสีให้ได้ชัดเจนก่อน อ่า นี่นะครับ นี่คือด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นนี้ ผมขออนุญาตหมุนให้ชมก่อนนะ นี่ก็เป็นนี้นะครับ ลักษณะเลเซอร์โลโก้เป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงาม อ่า สวยงามนะครับ นี่ผมหมุนข้างบนอีกรอบนึงนะครับ ขออนุญาต เป็นปากกาที่สวยงามน้ำหนักเบา เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมต้องเป็น Monblanc นะครับนะ ขออนุญาตวางก่อน นี่คือตัวหัวนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึง ดูแป๊บนึงนะ ขออนุญาตซูมนิดนึง อ่ะมาละ นี่ นี่คือหัวนะครับ หัวปากกา เอกลักษณ์อยู่ที่หัวปากกาเนี่ยนะครับ นี่ ผมลองปรับแสงปรับสีดูได้ไหม โอ้ สีโอเวอร์ไปนิดนึงละ อ่า อันนี้ดีกว่า อ่า นะครับ นี่คือหัวนะครับ เดี๋ยวผมหมุนหัวนิดนึงนะ นี่คือปากกาที่สวยงามมากๆครับ แล้วก็ใช้มีความทนทานสูงมากๆนะครับ นี่คือด้านหัว อ่ะ เรามาดูด้านปลอกว่าปลอกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ นี่คือด้านปลอกครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้สองแบบนะครับ ก็คือใส่ตัว ตัว converter ครับ media ได้นะครับ หรือจะซื้อตัวสำเร็จรูปมาใช้ได้ครับ ตัวนี้คือ media ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัว converter ครับ ตัวสูบหมึกกับผู้ใหญ่ที่สูบหมึกครับ นี่ use for Montblanc ink only ด้วยเขียนมาเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นสีทองครับ เขียนว่า Monblanc นะครับ ดูครับสังเกตนะครับ นี่คือของแท้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ Monblanc นะครับอ่านี่นี่ของแท้นะครับ นี่มีลักษณะเขียนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็วิธีการสูบนะครับ ก็หมุนครับ หมุน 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 หมุนแบบนี้ครับ หมุน หมุนลงไปสูบหมึกนะครับ แล้วก็ดึงหมึกขึ้นมา ก็เวลาจิ้มก็สูบขึ้นมาข้างบนครับ แล้วแต่บางท่านนะครับ บางท่านก็สูบจากปากกาก็ได้ หรือบางท่านชอบสูบจากตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ท่านนะครับ แต่ผมจะดูว่าความสวยงามของเขาก่อน ดูความปราณีตดีกว่า ปากกาคุณภาพสูงก็ปราณีตสูงนะครับ นะครับ ก็ตาม นี่ อ่า ผมจะให้ดูว่าอุปกรณ์ชุดหนึ่งของแท้จะมาจะมีอะไรมั่งนะครับ หมุนเก็บก่อน นี่คือกล่องปากกานะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ มา แล้วก็ตัวรุ่นเนี่ยสามารถที่ผมบอกใช้มีเดียใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถซื้อหมึกแบบนี้ได้ที่เป็นคาเด็กเนี่ยครับ หมึกคาเด็ก คาเด็กก็คือหมึกแบบนี้ครับ อ่า นี่ของแท้นะครับ มีเห็นไหมครับ มีออกข้างเลยครับ นี่คือหมึกเติมที่เป็นใส สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วแต่ท่านความสะดวกในการชอบนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสำคัญที่สุดก็คือใบ warranty นี่ใบรับประกัน warranty ครับ ตัวนี้หน้าตาคือของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมเปิดให้ดูช้าๆนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ มี คิว อาร์ code สแกนให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ มี คิว อาร์ code สแกนให้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็อ่านไปมีทุกภาษานะครับ และสิ่งสำคัญคือออกจากห้างคนไทยครับ ของคนไทยเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ห้างคนไทยสยามพารากอนเลยนะครับ อ่ะ นี่คือใบ warranty การของแท้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วกล่องแค่กล่องก็กินขาดแล้วครับ นี่กล่องแท้จะเป็นหนังแบบนี้ครับ สวยงามสวยความสวยงามนี่สวยมากเลย นี่ผมจะให้ดูนะ นี่ความสวยงามของเขานี่แล้วดูมุมนี้โอ้โห ความเนียบของเขานะครับ นี่ของเยอรมันครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ อ่ะ นิดนึงว่า แล้วส่วนแพ็กเกจเขามีอะไรกันมั่ง เออ ส่วนมากนะก็จะเป็นลูกค้าก็จะเป็นห่อของขวัญเนี่ยครับ เราเคยรีวิวของตัวกระดาษแล้วก็โบไปแล้วว่าจะมีสองสีนะครับ ก็มีสีดำกับสีทอง แต่ลูกค้าท่านนี้เลือกสีทองนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีทุกช็อปเลยครับ Monblanc ที่ไหนครับ Monblanc ฮ่องกง สิงคโปร์ นี่ฮ่องกง นี่มิลานเห็นไหมครับ นี่คือโตเกียว บาร์เซโลนา อ่า มีปารีส ผมจำได้มีปารีสด้วย มีมอสโกด้วยครับ นี่เม็กซิโกซิตี้เห็นไหมครับ นี่คือของแท้ครับ ที่คือจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ แท้ออกห้างเลยนะครับ ก็เรามาดูว่าทำไมลูกค้าส่วนมากถึงเลือก Monblanc นะครับ ผมจะบอกข้อแรกเลยนะครับ ความ luxury ของปากกานี้นะครับ แล้วข้อที่สองผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ไม่มีน้ำหมึกนะครับ นี่ น้ำหนักครับ เบามากเลยครับ ยี่สิบ ต่อให้คุณบวกหมึกไปนิดนึงก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็นิดเดียวเองนะครับ เพราะหมึกน้ำหมึกเบาอยู่แล้ว ข้อแรกคือน้ำหมึกเบา ความทนทานสูงมีรับประกัน ผมจะวัดหัวไซส์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะปกติเราจับก็จับเขียนกันแบบนี้นะ หัวไซส์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เวอร์เนียวัดนะครับ ก็ประมาณอยู่เท่านี้ เก้าจุดห้า มิลชัดเจนนะครับ เก้าจุดห้า มิลนะครับ แล้วด้ามจับตรงนี้เออ ด้ามจับตรงนี้ใหญ่ไหม ผมจะวัดประมาณ ตรงนี้เป็นทรงถังเบียร์นะ คือมันโค้งรอบ โค้งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ จะวัดตรงนี้ นี่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวต่ำที่สุดนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเก้า แปดจุดแปด ตัวที่สูงสุดก็อยู่อยู่นี้นะครับ หนาสุดก็อยู่ที่ สิบสอง นะครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ข้างบนนี้ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ มิล อ่า นะครับ แล้วถามว่าปลอกปากกานี่ใหญ่ขนาดไหนเป็นยังไง เราก็จะหมุนใส่ให้ดูว่าปลอกปากกาตัวนี้ก็ทรงโค้งนะครับ เพราะว่า Monblanc เป็นทรงโค้งนะครับ ตลอดกาลเห็นไหมครับ นี่ สิบจุดสาม นะครับ แล้วก็ข้างบนอยู่ที่อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ เป็นทรงที่คลาสสิกมากนะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ ผมจับนิ่งๆก่อน สิบสี่ ครับ แต่จริงๆไม่ถึงนะครับ เพราะว่าปลอกปากกาอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมวัดปลอกปากกานะ นี่ความเต็มคือ สิบ ร้อยสี่สิบ มิลนะครับ นี่คือจุดยาวสุดนะครับ แต่ว่าถ้าจุดที่สั้นสุดอยู่เท่าไหร่ จุดที่ใส่จริงๆอ่ะที่มันพ้นออกมานิดนึงพ้นกระเป๋าเสื้อนะ นี่ อยู่ที่อ่าเท่าละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลครับ แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้คือปากกาของ Monblanc ของแท้นะครับ ผมจะให้ดูนิดนึงเช็ดมือล้างมือก่อน ปากกาด้ามใหม่เงาวับเลยนะครับเนี่ยครับ นี่คือ Monblanc ของแท้นะครับ เวลาเราเลือกซื้อเลือกซื้อให้ถูกนะครับ ว่าของแท้เป็นยังไงของก๊อปเป็นยังไงครับ แต่ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ แท้ห้างเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีเขียนนะครับ แต่ว่าต้องใช้กล้องส่องนิดนึงนะครับ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงปลายนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนิดนึงนะ ผมลองพยายามซูมดูว่า อ่า นี่นี่เห็น เออ เห็นละ เห็นละ เออ แต่มือผมจะสั่นนิดนึงนะ ขอโทษนิดนึงนะ นี่มันจะมีเขียนสลักเขียนชื่อเขียนเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขียนว่า อะไรนะครับ แล้วตัวนี้เขียนว่า Monblanc ครับ Monblanc ครับ เป็น Monblanc เห็นไหมครับ ชัดเจนอยู่นี่ Monblanc นะครับ เมื่อสุดนะครับ นี่นะครับ นี่คือชื่อเต็มๆของรุ่นนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นี่ เป็นความสวยงามที่สวย แล้วก็เป็นปากกาที่เซ็นจากผู้บริหารโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดนะครับ ผมเห็นแม้กระทั่งเราไปเมืองนอกไปเมืองอะไร ผมเห็นผู้บริหารหลายท่าน เวลาที่เวลาที่เป็น ซี อี โอ ขนาดใหญ่หรือเป็นอะไรต่างๆ ท่านจะใช้แบบนี้นะครับ เป็นหลัก บางท่านก็ใส่กระเป๋า เอ่อ เสื้อก็คือบนเสื้อสูทนะครับ มันจะมีกระเป๋าซองเล็กๆก็ใส่เสื้อแหนบเสื้อสูทก็ได้ หรือบางท่านก็จะพกเป็นซองปากกาครับ ที่เป็นหนังของ Monblanc นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยส่วนปากกาซองจะซื้อที่เมืองนอกกันนะครับ เพราะส่วนมาก นะครับ เป็น Monblanc เป็นซองหนังนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เก็บต่างหากนะครับ เพื่อป้องกันรอยแล้วก็กันรอยขีดข่วนนะครับ ส่วน Monblanc ตัวนี้นะครับก็ ให้ชมนะครับ เป็นของแท้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ออกห้างสยามพารากอนเลยนะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา Monblanc นะครับ สามารถส่งคำถามมาที่ข้างล่างใต้โพสต์ได้นะครับ เราดูแลทางด้าน Monblanc ลามี่ก็ของเยอรมนี Monblanc ก็เยอรมนีนะครับ มีปาร์เกอร์ของ ฝรั่งเศสครับ ครอสของ ยู เอส เอ ครับ เราขายทั่วโลกเลยครับ แล้วก็มี ของ ปากกา Pentel ของ Japan ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี อ่า นี่นะครับ เป็นของ มีของ Artifact นะครับ หน้าของสยามเรา กับอีกอันนึงครับ เอ็ม จี แล้ว เอ็ม แอนด์ จี เราก็ทำนะครับ เพราะว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองจีนเลยนะครับ เราก็มีปากกาทั่วโลกที่ ให้ดูแลสำหรับลูกค้าเป็นของขวัญโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ของขวัญนะห่อ ซองก็เอ่อถุงกระดาษจะเป็นนี้นะครับ นี่ถุงกระดาษเป็นนี้อ่าผมให้ดูถุงกระดาษเนี่ย แล้วก็ห่อของขวัญเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มากล่องนะครับ เราจัดให้ลูกค้าครบชุดเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ